รอบก่อนนะไป นี่เดินเดินขั้น ตอนนี้คือเข้ามาไหว้นะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมคะ นี่ คือด้านบน นู่นยังมีประตูไปทางนู้นอีกยายเห็นไหมมันจะมีประตูเข้าสี่ทิศทางด้านนู้นแล้วก็ด้านตะวันออกและด้านตะวันตกนะ สี่ทิศเลยตรงเลยแต่ข้างหลังจะเป็นอะไรเนาะ
ข้างหลังก็เป็นรั้วรอบนั่นแหละจะเป็นที่ทหารเดินนะ
เออรั้วรอบนะ ใช่ใช่ มา ให้เดินวน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ สาธุนะชาลติสุมรยมหาเถโรสุวรรณมหาโภชนัง วัตวัฏามามาภลพลังมามาโภคมามา มหาลาภมามาสเปชนาภุชนัง ภวันตุเตเตเตยมะ สังฆมามาโภชนาภมา วัตุวัฏามามาภลพลังมามา โภคมามา มหาลาภมามาสเปชนาภมุชนาภวันตุเต อาจารย์ติชิมบริยมหาเถโร สุวรรณมหาโภชนามา วัตุวัฏามามาภลพลังมามาโภ มหาลาภมามาสเปชนาภมุชนาภวันตุเต พ่อแกอยากขึ้นโจร แต่ตอนนั้นคนมาเยอะแล้วเขาเกาะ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 กันขึ้นอะยายแล้วก็
มองเห็นเขาคนแก่ๆเขายังขึ้นได้ไอ้เราแก่เท่าเขา
แต่คนอินเดียนี่เขามาเขาปะได้เขาก็ขึ้นในแม้ผู้ยิ่งนะใส่ชุดสารีย่างขึ้นมาเลยแบบตั้งแต่เขาต้องถึงเทพเจ้าของเขานะ เขาถือว่ามีบุญมีหยังของเขานะ เขาวางแปลงได้ยังไงทำไมเขา วางแปลงได้ดีแท้นี่ไง มันจะเป็นสี่ทิศใช่ไหมยายนะ นี่ เอาก็ เอาของขึ้น
จะไปทำไม ก็ลงทางโน้นได้เหรอ
มามามา ลงทางเดียว
มีบันได
อันนี้เป็นรูปอะไรนะเนี่ยทำไมเขาแกะเหมือนกันคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ yasotharaมาถึงแล้วนะ
บุญถึงนะคะ
บุญถึงนะคะกับป้าดา ป้าดานำโดยป้าดาค่ะ yasotharaแบบมาไม่รู้จะกี่ครั้งแล้วคือไม่กล้าขึ้นนะคะขึ้นถึงตรงนั้นก็กลับเลยนะคะ ยอมรับว่าทำไมเขาสร้างได้นะ ก็ทำได้ของเขาอ่ะ
คนกล้าหาญเคยไหว
โห
มีเกียร์มันนอนอยู่ ทางเท้า
นู่นมาหน่อยทางเราขึ้นมาเห็นไหม
ไหน
นู่นน่ะ
เออนู่นแหละทางเราขึ้นมา
ทาง ใช่
นี่ไอเราจะลงมันมีบันไดลงไหมทางนี้
ไม่มีที่เดียว ที่เดียวนั่นแหละทางขึ้นทางลงตรงนั้นแหละ แล้วสมัยแต่ก่อนเขาปีนขึ้นมายังไงนะบันไดเขาเล็กๆเอง
มีเครื่องไม้เครื่องมือดีกว่าทุกวัน
แปลว่านี่คือจุดกึ่งกลางของเขานะยายเนาะ จุดศูนย์กลางของเขา จุดกึ่งกลางขององค์ปราสาทเลย นี่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านผู้ชม